กลุ่ม Day Center ที่เราเจอวันนี้ ทุกท่านก็คงจะเห็นนะเป็นเป็นกิจกรรมผอ.ใหม่บอกว่าเป็นกิจกรรมขึ้นชื่อว่าเป็นกิจกรรมปิ่นโตร้อยสายนะครับ ก็จะเชิญผู้สูงอายุเนี่ยรุ่นที่จบมาแล้วนะมาทำกิจกรรมแล้วครบปิ่นโต มาทานอาหารเที่ยงร่วมกันกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ก็
ก็
ก็เมื่อกี้ที่น้องน้องหนุ่มว่าปิ่นโตร้อยสาย พิธีผมไปส่งท่านไปสินุลงแต่ผมไม่ได้ทานไปทานข้าวกับท่านเพราะผมนัดหมาย ถ้าผมอย่าป้าป้ายกบอกว่าทำแกงขี้ปลามาฝากพอแล้ว ถ้าผมไม่ไปกินความรู้สึกยังไงล่ะคะ ผมเลยต้องขอไปท่านไม่ได้ไปกินกับชินุลงกับท่านผมไปกินแกงขี้ปลาของป้ายกมาเมื่อกี้นะครับอ่า
นายกนี่คนคนกลางนะครับอ่า คนกลางของรูปซ้ายนะด้านซ้ายสุดเป็นนายกเอ๋เมื่อสักครู่นะครับ ด้านขวาเป็นรองนายกท่านประดิษฐ์นะครับ ตรงกลางเนี่ยป้ายกเลยวันนี้คดแกงขี้ปลามา แล้วก็ ครูหนูก็คดมาด้วยรู้สึกวันนี้แกงขี้ปลาชนกันนะครับสองเจ้า นะครับ บางทีก็จะมีชนกันบ้างเช่นไก่ทอดชนกันบ้างก็จะเริ่มสื่อสารกันเองแล้วว่าเอรอบหน้า ฉันขอไก่ทอดเหมือนเดิมเพราะว่าซื้อสะดวกอ่ะอีกคนนึงก็บอกอ่ะคนนี้รอบนี้ไม่เอาไก่ทอดก็ได้จะได้ไม่ชนกับเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสื่อสารระหว่างผู้สูงอายุด้วยกันด้วยนะครับ อ่านี่ก็เป็น ผลการประเมินสามด้านที่แจ้งไปเนาะไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้าอันนี้เป็นเกณฑ์ ที จี ดี เอส ซึมเศร้านะครับ ก็แถบส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคงที่ คือบอกต้องบอกอย่างนี้ก่อนผู้สูงอายุเนี่ยอายุเยอะเนี่ย เอ่อเราคาดหวังส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คาดหวังให้ดีขึ้นมาก ขอแค่ชะลอความเสื่อมนั้นได้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว นะครับส่วนถ้าบางคนที่มีคะแนนปริมๆแล้วมันดีขึ้นจนพ้นเกณฑ์ เราก็ยินดี แต่ก็จะมีบางคนจริงๆที่เราดูแลแล้วอาจจะมีความเสื่อมยังถดถอยอยู่บ้างนะครับก็จะเห็นเป็นคร่าวๆนะสีแดงเนาะรุ่นสี่รุ่นห้าก็จะมีหลุดๆมาบ้างพอสอบถามแล้วก็จะมีปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวกันกับที่บ้านนะครับเช่นคุณแม่เสียเนี่ยคะแนนความซึมเศร้าก็เลยพุ่งไปเลยของแกก็เลยโผล่มาบ้างหรือว่าบางคนมีปัญหาทาง ทางบ้านนะครับน้อยใจลูกๆตอนตอนเราประเมินตอนเข้ามาบางทีไม่มีไม่บอก หรือว่าตอนนั้นปัญหายังน้อยเราก็ดูแลทั่วๆไปพอจบรุ่นประเมินใหม่สรุปปัญหามันมากขึ้นคะแนนมันก็เลยตกลงได้นะครับก็อันนี้เป็นคะแนนจริงที่เราประเมินก็ มันอาจจะมีไม่ได้สวยไม่ได้สวยหรูมากนะครับ มันก็ขึ้นขึ้นบ้างบางทีก็มีช่วงที่คะแนนต่ำลงบ้างนะครับ แต่ก็พยายามดูแลผู้สูงอายุทุกราย โดยเฉพาะคนที่เจอเป็นสีส้มๆแดงๆนี่แหละนะเราก็ต้องดูแลพยายามติดตามต่อเนื่องเนาะ เกณฑ์ที่สองเป็นการประเมิน ภาวะสมองเสื่อมโมคานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคงที่เหมือนกันนะครับ ก็มีสีน้ำเงินดีขึ้นบ้างนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งคือรุ่นแรกสุดที่เราเชิญมาเลย เกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้น อาจจะเข้มข้นไปด้วยนะครับ ก็เลยคัดกรองผู้สูงอายุที่สุขภาพ เกือบดีมากเลยแหละ อ่า ดี ดีประมาณนึงถึงดีมากเลย ฉะนั้นเวลาเราเอามาทำกิจกรรมกระตุ้นต่างๆเนี่ยก็เลยกระตุ้นสมองยังได้ดีคะแนนหลายอย่างก็เลย พ้นผ่านเกณฑ์ไปนะครับ เราก็จะตัดคร่าวๆประมาณสองคะแนน ถ้าแตกต่างกันสองคะแนนเราก็นับว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ บางรายก็ขึ้นเนี่ยสองคะแนนสามคะแนนก็จะเปลี่ยนแท่งจากแท่งออกเหลืองๆเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีหลุดหลุดสีแดงมาบ้างนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ รุ่นสี่รุ่นห้า นะครับ ก็ อันนี้เป็นภาวะสมองเสื่อม นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไป โดยเฉพาะสอง สองรายข้างหลังนะครับ ที่เราที่ผมใส่โน้ตไว้นะครับ ก็คือมี ผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้าง ก็เสื่อมประมาณนึงแล้วแหละ เรากระตุ้นไปบางทีก็รับได้ไม่เต็มร้อย มันก็อาจจะมีคะแนนตกลงบ้างนะครับ ก็ คนที่คะแนนตกเราก็เชิญมาร่วมกิจกรรมกระตุ้นกันต่อเนื่องนะครับ อย่างที่แจ้งไปของของนาสารก็ไม่มี พยายามดูแลกันให้เต็มที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ จบรุ่นไม่จบกันนะครับ พยายามดูแลให้ต่อเนื่องเนาะ อันนี้เป็นเสี่ยงหกล้มนะครับ ก็คะแนน หกล้ม รุ่นที่สาม อาจจะดีเป็นพิเศษนะครับ ก็ คะแนนดีขึ้น ถ้าสองเกินสองคะแนนก็คือประมาณ ประมาณสองวิ นะครับ เช่นการเดินเดินสามเมตร แล้วกลับสามเมตร ก่อนเดินเนี่ยยี่สิบวินาที พอทำกิจกรรมเหลือสิบเจ็ดวินาที แสดงว่าดีขึ้นประมาณสามวินาที เกินสองก็ถือว่าเราก็นับแล้ว ด้านร่างกายเนี่ยดีหน่อย คือถ้า ผู้สูงอายุไม่ลืมดูบัตรนัดแล้ว เราต้องดูแลต้องทำกิจกรรมเป็นพิเศษ แล้วเขาได้ทำกิจกรรมต่อเนื่องที่บ้านเนี่ย คะแนนด้านร่างกายมันจะดีขึ้นได้นะครับ อันนี้มีหลุดหลุดมาบ้างเหมือนกัน นะครับ รุ่นสี่รุ่นห้า เหมือนเดิมนะครับ มีหลุดหลุดมาบ้าง ก็เป็นหาปวดเข่าเสริมตามมาบางทีเป็นบางช่วง บางช่วงเกาเขากำเริบก็อาจจะปวดปวดหน่อย มันอยู่ใกล้กับช่วงเราประเมินซวยหน่อย ก็คะแนนมันลด นะครับ อ่ะแจ้งอีกทีหนึ่งก็ หลังจากที่ท่านสังเกตไปว่าสาม สามกราฟนั้นมันจะมีสีแดงๆคะแนนลดลงทำไมมันมันเริ่มที่รุ่นสี่หมดเลยรุ่นสี่กับรุ่นห้าเพราะว่า รุ่นสี่คือรุ่นเริ่มปีงบประมาณนี้นะครับก็เริ่มคือประมาณตุลาปีที่แล้วนะครับก็ผมกับป้าแต๋วเนี่ยก็ มีการ ประชุมกันแล้วว่าเราเปิดมาสามรุ่นก่อนหน้านี้ได้รับ